กับใครยังไง
อ๋อ มากับน้องเบสครับ ปอร์เช่ดีมากครับ เพราะว่าคันนี้ฟรีครับ
รับบทเป็นโชเฟอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ วันนี้ผมเป็นคนขับรถให้เขา
แพทริกเบสควงคู่กันออกงานเพียบงานนี้ไม่วายถูกโฟกัสที่สีเสื้อ ล่าสุดหนุ่มแพทริก ปวริศหรือแพทริก The One You Know ได้ควงคู่สาวเบสรักวนีคำสิงห์มาออกงานของทางปอร์เช่ที่เมืองทองธานี โดยต้องบอกเลยว่าคู่นี้ถูกจับตามองความสัมพันธ์อย่างมาก นอกจากแฟนคลับแล้วก็ยังมีคนในวงการบันเทิงมากมาย ต่างเชียร์คู่นี้ให้เป็นแฟนกันจริงๆ และสุดท้ายความเคมีเข้ากันแบบสุดๆของสาวเบสและหนุ่มแพทริกจนทำให้แฟนคลับเองต่างตกหลุมรักคู่นี้ง่ายๆ และแน่นอนค่ะว่าการมาคู่กันในครั้งนี้ทำเอาแฟนคลับแห่โฟกัสสีเสื้อของทั้งคู่ เพราะวันนี้ได้ใส่เสื้อสีขาวมาเหมือนกันและดูน่ารักมากๆ และถูกพี่ๆที่งานแห่งนี้มาถ่ายคลิปวิดีโอแกล้งหนุ่มแพทริกไม่หยุดเลยทีเดียวทำเอาสาวเบสถึงกับเลิ่กลั่กเลยทีเดียวค่ะ แต่สุดท้ายความน่ารักของหนุ่มแพทริกไม่ทำให้สาวเบสเขาเปลี่ยนใจได้หรอกค่ะ ขนาดโดนแซวเรื่องเจ้าชู้หนุ่มแพทริกเองก็ยังแก้ตัวได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่มั่นใจว่าถ้าหนุ่มแพทริกได้เจอคนที่ใช่แบบสาวเบสจะต้องรักสาวเบสและจริงใจกับสาวเบสแค่คนเดียวอย่างแน่นอน เพราะความรักชัดเจนของหนุ่มแพทริกจะทำให้สาวเบสเปิดใจและเลื่อนสถานะได้อย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ดูคลิปวิดีโอที่ทั้งคู่ไปใช้เวลาด้วยกันก่อนนะคะ เพราะหลังจากนี้สาวเบสต้องทำงานอย่างหนัก make money รัวๆก่อนค่ะ ก่อนที่สิ้นปีจะไปเกาหลีใต้นั่นเอง ถึงหนุ่มแพทริกไม่ไปแต่มั่นใจว่าใจทั้งคู่ติดกัน จะต้องวิดีโอคอลหากันอย่างแน่นอนค่ะ รอชมได้เลยนะคะทุกคน ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริก ปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ